เออสามแสนวะดิ สามแสนบาท บ้านชั้นเดียวแบบทรงโมเดิร์นนะฮะ ทรงโมเดิร์นนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อยู่สองสามคนได้สบาย นะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับ แบบทรงโมเดิร์นนะฮะ ทาสีสีเขียวนะครับ ยังไม่ได้เข้ามาอยู่เพราะว่าทาสีอยู่นะฮะ สีเขียวภายนอก ตรงนี้ระเบียงหน้าบ้านไว้ที่นั่ง นะฮะ ไว้นั่ง อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้ <laughs> นึกว่าไม้ เป็นคอนกรีตนะฮะ เสาคอนกรีต ไหนดูดิ แก้ว อืม โอเคอยู่นะเนี่ย ถือว่าใช้ได้ครับ สามแสนว่างั้นนะฮะ งบประมาณในการก่อสร้าง สามแสนบาท นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สวยงามอยู่ อยู่ได้สองคน ครอบครัวสองคน นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสวยงามมากครับ อ่างล้างหน้า ข้างหน้า ตรงหน้าห้องน้ำนะฮะ อ่างล้างหน้า ข้างในก็เป็นห้องน้ำฝักบัว กระจกฝักบัวแล้วก็ ชักโครกนะฮะ อ๋อ อันนี้ดาดฟ้าข้างบนในห้องน้ำ โอเคครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กระเบื้องกับคุณภาพนะครับ สวยงาม ฝากระเบื้องด้านข้างฝาผนังนะครับ เป็นลายสีเขียวโทนสีเขียว นี่ใส่ ของสบู่ยาสีฟันอะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่สวิตช์ ไฟ นะครับเบเกอร์ไฟ หลอดไฟก็เป็น หลอดตะเกียบประหยัดไฟนะฮะ ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้ก็อยู่ได้นะครับ ครอบครัวหนึ่งนะครับ แต่ของเข้ามาเก็บรู้สึกว่าอาจจะ แคบไปนิดนึงนะฮะ หน้าต่างก็เป็นบานเกล็ด แบบเลื่อนเอานะ เลื่อนเอา สับเสร็จรวมทั้งค่าช่างด้วยประมาณสามแสน น่าจะใช่นะฮะ การเดินสายฟุ้งสายไฟก็เก็บ ก็ใช้ได้ครับ สายไฟ อันนี้นะครับ ฝังไว้ตรงนี้ โดยรวมๆแล้วก็ใช้ได้นะครับ บ้านหลังนี้เบเกอร์ เบเกอร์ไฟนะครับ กล่องเบเกอร์ไฟ นะครับ safety นะครับ ตรงระเบียงหน้าบ้านก็เป็นแบบ มีที่นั่งนะครับ เป็นระเบียง ที่นั่งเล่นนะครับแบบชิวๆนะครับ เป็นระเบียง เป็นรูปตัว L นะครับ รูปตัว L นะครับ นี่ก็เป็น เหล็กนะครับ เป็นเหล็ก ทำจากเหล็กไม่ได้ทำจากไม้นะครับ บ้านหลังนี้ไม่มีไม้ครับ มีแต่เหล็กกับซีเมนต์นะฮะ โดยรวมแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็อยู่กันได้แค่สองคนครับ เอาตู้เอาโต๊ะเอาเตียงเข้ามาใน บ้านก็เต็มแล้วนะครับ อันนี้เป็นที่จอดรถใช่ไหมครับ ที่จอดรถ ลานจอดรถ อันนี้ไว้ใช้อะไรครับเนี่ย
มองกันก็เอาเดินก็จะนั่งเล่น
เออนั่งเล่นแล้วก็ซักเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะ เรามาดูในส่วนหลังบ้านดูนะครับ เป็นอะไรนะครับ ส่วนในหลังบ้านเรา ของน้าผ่องนะ ก็ เป็น ข้างบ้านก็เป็น ธรรมดานะครับลาดปูนซีเมนต์ ถ่ายวิดีโอเล่นครับ เก็บภาพไว้เป็นแบบอย่าง บ้านราคาสามแสน ก็ถือว่า ไม่แพงนะครับ อยู่กันได้ครอบครัวหนึ่งสองคนนะฮะ
น่ากินข้าวแล้วสิ
แบบทรงโมเดิร์นนะฮะ ชั้นเดียวนะครับ โทนสีเขียวและสีฟ้านะครับ ดาดฟ้าสีขาว นะครับ หลังคาแถบหลังคาสีแดงนะครับหน้าจั่ว
มันยังว่าท่านได้
อันนี้เป็นหลังคาเหล็กหรือว่าหลังคาอะไรครับ
เล็ก
เหล็ก เหล็ก
อืมหลังคากับหลังคาไอ้อันนั้นตัวหลังคาอัน
แบบ กระเบื้องหรือเหล็ก
บ่อันไอ้อิหยังก็สันไทย
ถ้าไปสร้างบ้านก็คงจะได้ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งอะนะ
อืม
นะ
ได้แล้ว
ฟอร์จูเนอร์ <laughs> ขอขอความเมตตาจากลูกเขย
ขึ้น
มาสนับสนุนเอาด้านข้างนี้เอาไว้ให้ใครครับเนี่ย
ไป
ด้านข้าง
อันนั้นล่ะถ้าเที่ยเขาอยากมาเฮ็ดให้มาเฮ็ดโลด
ข้างๆบ้านหลังนั้นชั้นเดียว
คือเขา
เหลือไว้ให้ฝรั่งเนาะฝรั่งเจดี
เออ
มาสร้างเอานะครับ
มันสิมาบ่แต่บอกมันให้มันมาเฮ็ด
กำลังขยันทำงาน
มันก็บ่ยังบ่มาเฮ็ดเอา
อืม ดูทีท่าเนาะ
แล้วก็หน้าว่าสิเฮ็ดโรงรถหม้องนี้
ส่วนแม่ยายก็ถมดินไว้แล้วให้ให้ให้ไปแล้ว
อันเฮ็ดโรงรถหม้องนี้ซั่นเด้แล้วก็สิลาดปูน
อ่า ครับ
เข้ามา หญ้ามันเกิดเริ่นเสียหญ้าไปว่าหั่นหญ้าเกิดอีกแล้วฝนมันตกเนาะฝนมันริน
อืม
เลยบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ด
ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอา
อืมเครื่องตัดหญ้าก็มีบ่มีผู้ตัดให้
อันนี้ได้ถมดินเพิ่มมาเนี่ย
ถม เออตะกี้มันต่ำต้องถมดินเบิดตั้งว่าหลาย
อ๋อ เนาะแต่ก่อนน่ะเนาะ
อืม ถมดินเบิดตั้งว่าบ่แม่นตาย
คือคือบ่ต้องถมอีกแล้วคือ
อืม
มาสร้างได้เลย
บ่บ่ต้องถม
ถ้ามีตังค์นะ
อืม
เอาแบบลักษณะเดียวกันนี่ก็พอเป็นบ่
อืม
อยู่ครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูก
บ่ต้องถมอีกบ่ต้องถมอีก
อืมแอร์ติดยังนะครับแอร์ติดยังยังบ่ทันติดเนาะ
ยังยัง
ทาสีแล้วเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ เดินสายฟุ้งสายไฟเรียบร้อยเบิดแล้วแม่นบ่
เรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้วไฟนั่น
เออห้องน้ำใส่น้ำน้ำน้ำระบบน้ำเรียบร้อยเบิด
ได้ ได้
ไฟน้ำ
อืม
เหลือแต่สีเนาะครับทาสีอย่างเดียว
อืมแต่สี
ตรงนี้ก็แล้วแต่อีจอดรถก็ได้
แม่น
เห็นปะ
แต่
หลบแดดหลบฝนหลบอันอย่างต่างๆนั่นก็ถ้าจะกินอย่างนั้นก็กินได้ตรงนี้
อืม อืมแม่น
มันนั่นเป็นระเบียงรับแขกไป ทางไหนก็เป็นทีวีเป็นห้องนอน
อืม
ห้องนอนก็ไว้อย่าไว้ไว้มังสนได้ครับ
บ่พุ่นเลยห้องนอนพุ่นเด้
ในทาง ทางไหนพุ่นบ่
อืม
ทางพุ่นเนาะ
อืม
อืม
ห้องนอนกับหม้องแหลมออกมานี่ซื่อน่ะ
รวมค่าแรงค่าอุปวัสดุอุปกรณ์แล้วมั้ยครับสามแสนเท่าไหร่สามแสนถ้วนหรือว่า
แม่นรวมแล้ว
เท่าไหร่ครับ
สามแสน
ค่าช่างค่าวัสดุ
เออค่าสร้างค่าอีหยังก็สามแสนแล้ว
สามแสน ประมาณสามแสนถ้วนเนาะได้นะ
อืมสามแสน
ถ้าสองแสนเศษเศษเก้าสองแสนเก้าก็
สามแสนแล้วตั้งแต่ตั้งแต่สีนี่ก็หมื่นหมื่นเก้าแล้วนี่
สาม แต่หรือว่าสี่หมื่นเก้าเนื้อที่ประมาณกี่
เออ โอ้
ตารางเมตร
มันบ่หลายดอก
กี่ตารางเมตร
มันบ่หลายดอก
ก็ดีกว่าซื้อบ้านนั่นเนาะบ้านจัดสรรบ้าน แม่นปะ
อืม
บ้านจัดสรรซ้ำนี้ก็เป็นล้านเลยเด้อเนี่ย
แม่น
เป็นล้านแล้วนะครับเนื้อที่ขนาดนี้ กับบ้านขนาดนี้ เป็นล้านนี่ก็ประหยัดไปตั้งเจ็ดแสน
บ่ทันแล้วมันเป็นตาเบิ่ง มันต้องเก็บสิทาคิ้วทาหยังอีกอันนี้แค่ทานี่ไปซื่อ
อืม แต่
อืมเพิ่นต้องเฮ็ดเก็บคิ้วเฮ็ดหยังอีกเดะนี่
อันนี้มีแบบบ้านมาสร้างหรือว่าไอเดียเขา
บ่
แล้วแต่สร้างหรือจังได
อืม
บอกสร้างเฮ็ดแบบนี้นี่บอกว่า
อันนั้นเองเออ
บอกช่าง
ไอเดียเองเออ
ไอเดียเจ้าของบ่มีแบบ
มักสิสีนี่
ก็ถือว่าช่างแถวบ้านก็ถือว่าใช้ได้เนาะ ใช้ได้ฝีมือก็โอเคใช้ได้
เบิ่งเพิ่นก็
พอใช้ได้ครับ
เพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็
บ่แม่นบ่แม่นบริษัทรับเหมาครับก็คือ
เพิ่นก็เฮ็ดบ่เรียบปานใดดอกเบิ่งเสาเสาเสานั่นเพิ่นก็ยังบ่บาด
ช่างในบ้าน เออเสานี่เสากลมๆนี่คือ ที่แรกผมว่าเป็นเสาไม้
บ่เสากลมๆนี่
ถ้าอยากให้งามนะ ให้มันใหญ่ก็อีกใหญ่ก็ขึ้นมาอีกน้อยจากน้อย ประมาณคืบนึงอ่ะเสามันจะสวย อันนี้เหมือนกับเสาไม้มาตั้งนะครับ
เสาตะพูต้น
เออผม ผมผมไว้ว่าอยู่ผมมีตำหนิเสาอยู่ที่แรกอ่ะ
เสาตะพูออกแบบเนี่ยอันอันก็บ่อันนั้น
มันน้อยโพดนะมันบ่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 สวยปานใด
ก็บ่อันนั้นให้เพิ่น ก็บ่อันนี้ให้เพิ่น
ติ ติตรงที่เสานี่แหละนี่ติตรงที่เสา
บ่เสานี่
อืม
ก็ว่าสิเอา
มันกลมโพดนะ
ก็ว่าสิเอาเสาน้อยนี่นะก็ว่าบ่เฮ็ดหลังใหญ่แม่นบ่เสาเอาเสาก็เสาหน้าสี่
เออ เออ เออ
บัดนี้ก็เลยเอาเสาน้อยอันอันนี้เสริมไปซื่อๆมันเสาเสริมซื่อๆ
นานๆไปนี่แหละผมย่านมันกัดก้อนหรือมันมันแหงแผะพังน่ะนะ
โอ้ยมันบ่อันนั่นดอก
เข้าใจเพียงแต่ว่าเฮา มันบ่ balance กันกับบ้านวะมันผิดแค่เสานี่แหละ
อืม
ทางไหนก็โอเคอยู่นะครับโดยรวมแล้ว
จั่งค่อย
โดยรวมแล้วก็คือ
ว่ากันใหม่
ถือว่าใช้ได้แต่
ก็ว่าประหยัดนี่ล่ะก็ว่าประหยัด
ตำหนิที่เสาแค่นั้นนะ อืม
ประหยัดอันงบเจ้าของแล้วมันก็บ่ประหยัดนี่มันก็เลยเถิดดิ
อืม แต่
อืมว่าประหยัดซั่น
เลยเถิด
ว่าสิอยู่ประมาณ
เลยเถิดว่าเป็นเปิดตลาดพระธาตุเน่าดุนนึกตัวเลยเถิด
แสน แสนกว่า
อันนี้
แสนกว่าพะนะมันเฮาซัดเข้าไปฮอดสองแสนสาม
ก็
แต่ทาสีแหม่หกพันบ่ทาสีนี่แหม่หกพันแหม่แต่ผู้ไปก็สองหมื่นสี่
ไอ ทั้งหมดเท่าไหร่ประมาณค่าแรงเท่าไหร่
ค่าแรงนี่ค่าแรงนี่ไอ้สี่หมื่นสี่หมื่น
กำลังคำนวณอยู่
สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกแล้วก็บัดนี้มาจ่ายตาผู้อีกสองหมื่นสี่
อืม
มันเป็นผู้แล้ว หกหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นประมาณนี้แหละ
เออเจ็ดหมื่นค่าแรงเจ็ดหมื่นค่าแรงค่าสีนี่หกพัน
อืม
นั่นล่ะตั้งแต่จ่ายค่า
คือคือเอ่อ
จ่ายค่าแรงไป
เท่ากับอันที่อื่นทั่วไป
อืม
ถ้าเจ็ดหมื่นนะ
นั่นล่ะเจ็ดหมื่นค่าแรงค่าแรงเจ็ดหมื่น
ประมาณนี้นะครับบ้านสั้นเดียว
ค่าแรงเจ็ดหมื่นแล้วก็ค่าค่าสีนี่หกพันแค่นั้น
อืม ก็คือรวมรวมแล้วค่าวัสดุอุปกรณ์สองแสน
เกือบแสน อืม
สองแสนสองแสนสามกว่าเนาะสองแสนสามหมื่นกว่า
อืม
ค่าแรงอีกหกหมื่นเกือบเจ็ดหมื่น
เจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
เออเป็นเจ็ดหมื่นถือว่าเป็นเจ็ดหมื่นสอง สองแสนสามนี่เป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ อ่าปูนซีเมนต์เหล็กอะไรต่างๆนะครับ สองแสนสามหมื่นค่าแรงอีกเจ็ดหมื่นก็รวมเป็นสามแสนนะครับสามแสนพอดีก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับดีกว่าเราไปซื้อบ้านแฝดบ้านจัดสรร ก็ไม่ได้เท่านี้นะครับราคาหลัก
นี่นะ
แปดแสนเก้าแสนหรือล้านนะครับ
พอก็รวมรวมเบิ่งแล้ว
เรามีที่เองสร้างเองแค่นี้สองสามแสน สามแสนก็ถือว่า
ว่าเพียน
ถูกครับถูก
ว่า
ถ้าถ้าเรามีที่เองนะครับ
ว่าสิให้มันอยู่ประมาณ
ที่ของตนเองเราก็สร้างสร้างก็
ว่าสิให้มันอยู่ประมาณจัก
สามแสนก็โอเคครับ
จักแสนกว่าหั่นมันก็บ่แม่นเนาะ
อันนี้คือ ทางไหนนี่มีมีโต๊ะมีเตียงอย่างบ่ อนาคต
อ๋อก็มี
มีอย่างหลายบ่อันมีตู้เสียพุงเสียผ้า
บ่ บ่บ่บ่มีหลายดอก บ่มีหลายดอกแต่ไปนอนเตียงนอน
ถ้า อัดตู้เสียพุงเสียผ้า
เต็ม
เต็ม ไอ้โซฟา
โซเฟอร์บ่ใส่ดอก
โซฟาพวก <laughs> โซฟาแล้วก็ โต๊ะเตียงอย่างว่าไปมันบ่ล่ะ
อืม
อาจจะเต็ม
จั่งสิมีโต๊ะนี่อยู่โต๊ะน้อยๆนี่เลย
อืม อืมก็ถือถือเป็นเป็นการต้อนรับแขกมาเยือนพร้อมพวกฝรั่งเนาะ
อืม
แล้วต่อไปก็เก็บตังค์จากลูกเขย
เออ
คืนละพัน <laughs> ในสัมปดุ
เออ สิ สิได้หลายเนาะ
แก้วแก้วนะครับแก้วเอาเป็นแบบอย่างอย่าไปสร้างบ้านเจ้าของ
คือสิได้เนาะ
ประมาณสามแสน
อืม
สามแสนนะเท่านี้ก็พอแล้วเนาะยกสูงสูง
อืมสามแสน สามแสนนี่
ก็ถือว่าบ่ติดดินนั่นน่ะ
พอ
พี่บันไดจังซี่ถือว่าบ่ติดดินโอเคครับงูเงี้ยวเขี้ยวขอครับ
อืม
ขึ้นยากลำบาก
อันถมดินตัวเนี่ย
ปราศจาก งูเงี้ยวเขี้ยวขอ
ข้างใน ข้างในถมถม
ปลอดภัย
ถมดินต่อ
แต่
อืม
แสดงว่าแข็งแรงเติบเนาะการคันเนาะถือว่าเป็นการ
อืมขั้นขั้น แอมบล็อกตั้งสองชั้นเลย
จังสี่คืองูเงี้ยวเขี้ยวขอเขาได้นี่
อืม
ถ้าติดติดนั่นใช่
มันแบบนี้มันบ่ดี
หัวชาเขียว
เออมันมันมัน
มันบ่ดี
มันอันตรายน้อยเพราะ
อืมแบบนี้มันบ่ดีมันขี้ฝุ่นก็หลาย
เด็กน้อย คุณหลายแล้วก็
ลักษณะแต่สิกวด
ขี้เกียจแมงงอดเขาได้
ลักษณะแต่สิกวดได้นี่อันนี้ อันนี้หน้าก็กวดว่างไปวัดนี่
โกโก้
เนี่ยสามแสนทั้งหมดอะ
อืมสามแสน
วัสดุอุปกรณ์ได้สองแสนสาม
ใส่นะ
เป็นจังไดน้ำชากาแฟใส่ใส่
จะระวังเลยนะไม่เองเหนื่อยกันน้อย
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดนะ
ตัวเดียว
ฮะ ใครเป็นคนทำ
อันนี้
หยงจ้ะ
แต่อืม
ไปขายไป
แก้วจวด
น้ำตัว
มันบ่อยู่
ไม่ค่ะ
Summer.